เจ้าชู้บ่มีไผ่เต่า กินเหล้าเมา บ่มีไผ่สู้ เขาดีเป็นสีแก่ปากถ้าอู้ไปนักปากจะมีสี กินแล้วทำเป็นเสียงดังใครห้ามบ่ฟังเสียงดังอู้ดี อายมีก็เริ่มอู้อวด อู้ลวดไปตั้งลูกตั้งเมีย เมียดีเป็นสีแก่บ้านได้เมียขี้คานบ้านจะมองสี
เฮ้ย อู้เรื่องลูกเรื่องเมียนะมันมันเขี้ยวมาแค่เอาเหลวไปลงๆนะไอ้น้อง ชิงเจ้า คนอย่างอ้ายนี่บักเกยกลัวเมียนะฮะก่อนจะมากินเหล้าที่นี่เนี่ยรับคำตีนมาแล้วนะเว้ย
ทอทอทอไอ้หมีเนี่ยเปิ้นลำใบกาเปิ้นเป็นเว้นหญ้าไม่ยิงไปตีนเตะตีนตั้งเปิ้นน่ะ
บัดใจ มันว่าก่อนคิงจะลงเฮือนฮือคิงย่ำกลางหลังฮะก่อนเพราะว่ามันเจ็บหลังถ้ามันบัดรับไอ้กูมามีโอกาสได้มากินเหล้าที่นี่
กินเหล้ามาเนาะกินเหล้ามาเนาะ
หันหันไอ้หมีเสียงไผ่อะ
ผู้บัญชาการตื่นแล้วเหล้าบัดลำแล้วไอ้ได้จะเมื่อยก่อนเนอะ
กินเหล้า เป็นว่าตับแข็งจะตายลงแดงกับเราก็จ้างมัน กินเหล้า เป็นว่าบ่ดีกินเหล้าสูบบุหรี่บาดีทางนั้น บ่ได้กินจิตใจมันสั่นถ้ากินถึงวัน มันอันตราย กินได้ กินกันพอควรกินกันเอามวนสบายสบาย สังสรรค์แบบลูกก็ใจ กินแล้วสบายพอดีพอดี
โอ้ยลูกหลานทั้งหลายช่วยเหลืออีลุงป้องโตะ มาเดี๋ยวนี้พ่อตาลายวุ่นวุ่นพ่อบ่ฮู้จักตังเหนือตังใต้บ้านอีพ่อไม่ไหนนี่เอ้ยเมาเมาเต๊ะเต๊ะ
อายังล้ำเรือปูลุ่มแดดฮ้อนแดดวอนหักเลือดเล่า
มาใจ มาได้กินเหล้าเลย
แล้วเป็นไงว่าเมาอ่ะ
ไอ้ลุงบ่มีเสียตังไอ้ลุงก็เลยบอกเขือบ้ามาต้มกินว้ายเมาเหลือเหล้าก่อน
อ๋อ <laughs> ตายเหรอปุลุ่มของมาดีหักเลือดเอามาหักเลือดเหาะเหาะสะเลิงเปิงปากไปอย่างตั้งนั้นอันนั้นมาบัดใจบ้านคนลูกปุลุ่ม ไปเหี้ยวไปจะนั่น
เมื่อย
สั่งสรรค์แบบลูกป้อใจ กินไปอู้ไปม่วนไปตึงวัน กินเหล้า คือเข้าสังคมตามแบบนิยมสังคมตึงวัน กินเหล้าคือเข้ากันดีมันตึงบ่หนีเรื่องดีทางนั้น วันนี้กินเหล้าได้ตีขอแอวดีดีเต็มตีสักวัน วันนี้บ่เหมือนวันก่อนขอไปพักผ่อนกันเหียสักวัน
สุราก็แปลว่าเรา กินแล้วเมาแล้วมาเดินโชเท เออจะไปเอวเวียงก็ลดนัก เอวบ้านนอกมันต้นตอกต้นไม้มันม่วนอกม่วนใจดิ วู้นี่มาที่ไหนบ้ายังมาเย็นจิตจิตจินี่
<laughs>
โหโหโห
มาอย่างแน่
ไม่เอากะ
อ้าว มายำหัวไผ่ปกกะลองกะ
แล้วเนี่ยนี่เป็นไผ่เนี่ยฮ่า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 เนี่ยฮะ
ไผ่ปกกะลอ
เออเออ
ง
หากินเหล้าแปดโกงหวังจะมาเอวดีๆจะมาสูบใจผีเอ้ยเหล้าหาสว่างแล้ว